วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ กับช่อง สล็อต PG แตกแน่ๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบ็ด10 บาทนะทุกคน มาดูกันนะว่าจะปังหรือเปล่า โอ้ยทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้า แตกแล้วนะ แตกแล้วนะ แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะ ว่าแบบจะแตกหนักกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็คือแบบก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเราเริ่มต้นแค่เบส10 บาทเองทุกคน ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเขาแตกจริงจังนะ แล้วก็คูณหนักด้วย ดูคูณข้างบนนะทุกคน คือคูณโหดอยู่นะ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มานะทุกคน ยังไง ยังเงียบอยู่นะ เฮ้ย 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 มาให้ทีเถอะ สักหนึ่งรอบกรุบกริบ มาแล้วนะ ที่จริงอ่ะ ครบ3ตัวก็ได้แล้วนะทุกคน แต่ถ้าได้เพิ่มอีก1ตัวนี้ก็คือว่าเราจะได้จำนวน free spin เพิ่มอีก2รอบนะทุกคน ปังไม่ไหวค่ะดีงามพระราม8ทุกคน ต้องมาลุ้นกันอีกนะ ว่าใน free spin นี้จะแตกหนักเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า แต่ยังเงียบอยู่เลยอะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว ถ้าได้คูณ32ไปถึง64นี่ แม่เอ้ย มันจะขนาดไหนอะทุกคน คือคูณเขาโหดมากเลยนะ ดูดิ ดูเอาเถอะ 32 มาหรือเปล่า ไม่มานะทุกคน ถ้ามาเนี่ยจะขนาดไหน แต่ก็คือว่าเขาก็แตกให้เยอะ ที่ได้เยอะก็เพราะว่ามันคูณจัดหนักจัดเต็มนะทุกคน ในยอดเบสขนาดนี้ก็ถือว่า ปังค่ะ ยังไง สุดท้ายท้ายสุด ทุกคน ดีงามมาก อ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ อ่ะ เราจะมาเพิ่มเป็นเบ็ด30นะทุกคน มาดูกันนะ จะเป็นยังไง มาเถอะ มาเถอะ เฮ้ย ทุกคน คือปรับเบสปุ๊บมาเลยจ้ะ ดีงามมากนะ มาลุ้นกันนะ รอบนี้ก็คือเราปรับเบสแล้ว มันจะต้องหนักกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วจะกระซิบทำไม ตื่นเต้นอะ จะมาไหม ทุกคน อะไรก่อน ทุกคนเอ้ย ปังมากค่ะ บอกเลย คือคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอ่ะทุกคน ดีไม่ไหวค่ะ อะไรก่อน คือเขาคูณโหดไงทุกคน คือมันคูณแบบ เหมือนคูณเท่าหนึ่งอ่ะ คือมันหนักจริงอะไรจริง ลองคิดดูนะ ถ้ามันคูณไปจนถึง100กว่านั่นน่ะ คูณ100กว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนเอ้ย อ่ะ มาไหม ต่อหรือเปล่า ไม่มาต่อนะทุกคน แต่ก็ถือว่า แตกจัดหนักจัดเต็มมากทุกคน คือเขาแตกจริงจังอะ เพราะว่ามันได้เยอะก็เพราะว่ามันคูณหนักอย่างที่บอกนั่นแหละ มันก็เลยแบบ ทุกคนปังไม่ไหวค่ะ อ่ะ จะมาลุ้นต่อว่ามันจะมีหนักหน่วงกว่านี้หรือเปล่า คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอ่ะ บอกเลย คือเท่าที่เล่นมานี่ก็คือเขาแตกหนักจริง ดูเอาเถอะ นะ แล้วก็แตกแบบ มาบ่อยอ่ะ แตกบ่อย อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะ อันนี้เป็นเกมใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะมาย้ำกันอีกสักรอบนะ ว่าที่แตกหนักๆเนี่ย ของเว็บไหนอะไรยังไงนะ ตอนนี้ก็ลุ้นไปก่อนนะจ๊ะ มันดีมากทุกคน จะมาไหม รอบที่2จ้า เฮ้ย free spin อันนี้รอบ3แล้วสินะ มาหรือเปล่า ทุกคน มานะจ๊ะ มา ดี ดีเลิศ ไปลุ้นต่อ รอบนี้จะหนัก เหมือนเมื่อกี้ไหมทุกคน ตื่นเต้นอะ คูณโหดสุดก็คือ 1,024 อะทุกคนคิดดู ดูข้างบนจ้ะ มันจะไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงก่อน อ่ะ มันไม่มาเนี่ย ไอ้32เนี่ย ถ้ามันขึ้น 32 64 นะแม่เอ้ย มันจะขนาดไหนอะทุกคน อันนี้ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังเหลือ free spin อีก7รอบทุกคน แต่ยอดนี่คือทะลุทะลวงแล้วจ้า ก็คือมันจะแตกหนักแตกน้อยอะ ก็ขึ้นอยู่ที่ bet ที่เราเล่นด้วยนะทุกคน ยิ่งลง bet เยอะ เราก็มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาแตกมาก็มีสิทธิ์ที่จะได้เยอะนะทุกคน ตามนั้นนะจ๊ะ 30 มันไม่ถึงสักทีน่ะ ถ้าโดนไอ้32ไป1รอบนี่ มันจะ เหนือคำบรรยายอะทุกคน ถ้าขึ้นหลักร้อยอะคูณร้อยไปเลยจ้ะ ถือว่าเกมอันเนี้ยที่เล่นมานะ ในบรรดาเกมทุกเกมที่เล่น ก็คืออันนี้คูณโหดจริง มันก็เลยแตกหนักแตกจริงนะทุกคน ที่เราเล่นกันอยู่เนี้ยก็คือเป็นเกมของเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ คือเกมสล็อต PG นะทุกคน ของเว็บ 1ufabet อีกสักรอบ นั่นแหละ ก็แตกหนักแตกจริงจังนะทุกคน ส่วนลิงก์ก็คืออยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยจ้า ก็จะมาฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะคะ ก็คือสล็อต PG แตกแน่ๆนะคะ ก็คือแตกจริงๆทุกคนนะ โอเค ไว้เจอกันรอบหน้า วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ไปละ บ๊ายบาย